ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเก่ง หากวันนี้นะครับ คุณอยากทำช่องให้ปัง ทำช่องให้ดัง ทำช่องให้มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ หรือทำคลิปวิดีโอให้มีคุณภาพนะครับ คุณต้องมีความสม่ำเสมอครับ หลายๆคนนะครับชอบถามนะครับว่าทำอย่างไรให้มีผู้ติดตาม ทำอย่างไรให้ทำคลิปวิดีโอ ให้มีคนดูเยอะๆ ทำคลิปวิดีโอให้มีคุณภาพนะครับ คืออยากจะอธิบายแบบนี้นะครับ ผ่านผลของวิจัย จากต่างประเทศนะครับ ต่างประเทศเนี่ยเขามีการจัดกิจกรรมการวิจัยของช่างถ่ายรูปนะครับ โดยกิจกรรมเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองทีมครับ ทีมแรกเนี่ยคือทีมที่สามารถถ่ายรูปกี่ใบก็ได้นะครับ แต่จำกัดเวลานะครับ ส่วนทีมที่สองเนี่ยเป็นทีมที่ไม่จำกัดเวลานะครับ อาจจะจัดไฟกี่ชั่วโมงนะครับ จัดสถานที่กี่ชั่วโมงก็ได้ แต่ให้ถ่ายแค่รูปเดียวนะครับ ผลของการวิจัยเนี่ยปรากฏว่าทีมที่ถ่ายรูปได้สวยและดีที่สุด คือทีมที่ ถ่ายหลายๆรูปครับ เขาก็งงนะครับว่าเฮ้ยทำไมทีมที่ถ่ายรูปได้สวยถ่ายรูปได้ดีเนี่ยจึงเป็นทีมแรกที่ถ่ายรูปหลายๆรูปทำไมไม่เป็นทีมที่จัดสถานที่สวยงามนะครับ เป็นทีมที่เอ้ยจัดไฟให้งบประมาณในการถ่ายทำเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ถ่ายได้รูปเดียว ก็เขาก็มีการถกเถียงกันไปนะครับ มามานะครับ และผมปรากฏ สรุปออกมาว่า ทีมแรกเนี่ยที่เขาชนะเพราะว่าเขาทำเยอะกว่า ระหว่างทำเนี่ยเขาก็เรียนรู้ไปด้วยว่าเอ้ยถ่ายมุมนี้มันไม่สวย ถ่ายแบบนี้มันไม่ดี ถ่ายแบบนี้ต้องปรับตรงนี้ต้องปรับตรงนั้นนะครับ จนเขาเนี่ยพัฒนาคุณภาพของรูปภาพไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย จนออกมา perfect ครับ ส่วนทีมที่สองเนี่ยโอเค การจัดสถานที่อาจจะดีนะครับ การจัดไฟการจัดแสงอาจจะดี แต่ถ่ายแค่ครั้งเดียว ดังนั้นเขาไม่มีทางแก้ไขครับ ก็ผลของการวิจัยนี้นะครับ สรุปง่ายๆคือ ถ้าเกิดว่าคุณอยากทำอะไรเนี่ยให้มันดี ให้มัน perfect นะครับ คุณต้องใช้ค่าเฉลี่ย ของความสม่ำเสมอ เพราะยิ่งคุณทำเยอะประสบการณ์คุณจะยิ่งเยอะ คุณจะสามารถนำตรงนี้มาปรับปรุงแก้ไขได้ว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันต้องปรับอะไรบ้าง จนออกมา perfect ในที่สุดครับ ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนคุณ และคนที่คุณรักด้วยนะครับ